สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถ่ายหิมะหน้าร้อนมาให้ชมค่ะ ตกผิดฤดูกาล เมื่อวานเข้าป่าเก็บเห็ดอยู่เลยค่ะ วันนี้หิมะตกค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้หิมะผิดฤดูกาลค่ะ เดือน 6 ค่ะ เมื่อวานนี้ยังเข้าป่าเก็บกระเทียมอยู่เลยค่ะ วันนี้หิมะมา บางวันก็แดดจ้าค่ะ นั่งตากแดดกันมาหลายวันแล้ว แล้วอยู่ๆหิมะก็มาอีกค่ะ หิมะเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ตกที่ข้างบ้านนะคะ ตำบลข้างบ้าน หิมะตกหนักเลย แต่ที่นี่เมื่อวานนี้ฝนที่บ้านลูกข้างบนขึ้นไปหน่อยหิมะค่ะ เมื่อวานเข้าป่าเก็บผักเก็บกระเทียมอะไรกัน สนุกสนาน โอ้วันนี้หิมะตกค่ะ ถ่ายไว้เพราะว่า ตอนกลางวันก็แดดออกค่ะเพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆค่ะ คือเอาใจยากค่ะอากาศบ้านนี้ วันเดียวกันทั้งตก หิมะตกแล้วก็ฝนตกแล้วก็แดดออก <laughs> เอาใจยาก เอาใจยาก ถ้าเป็นคนก็เอาใจยาก <laughs> บรรยากาศก็เอาใจยากเหมือนกันค่ะ ตามที่ตรวจบรรยากาศแล้วนะคะ ตอนกลางวันเดี๋ยวแดดออกค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็บวก3ค่ะ ตอนเช้าตอนนี้บวก2และตอนกลางวันก็จะบวก3ตอนนี้ก็ยังบวก2อยู่ ก็ยังเรียกว่าหนาวอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ความจริงบวก2บวก3มันก็น่าจะเป็นฝนนะคะ แต่นี่เป็นหิมะค่ะ ข้างล่างก็ยังขาวเต็มอยู่เลยค่ะ เพิ่งจะละลาย ตกมาอีกแล้ว